สร้างสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานสูงมากๆจาก โรงพยาบาลภาคเอกชนนะครับ ซึ่ง การทำ โรงพยาบาลสนาม ICU แบบนี้เนี่ยต้องใช้ความพร้อม ในทุกๆด้านนะครับ ทั้งทางด้านการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ ความพร้อมทางด้านทุนนะครับ การรักษาพยาบาลก็เป็นไปตามระบบ UCEP ผู้ป่วยคนไหนอยู่กับสิทธิ์ไหนก็ใช้สิทธิ์ตามนั้นประชาชนทั่วไปก็สิทธิ์สปสช.นะครับ ผู้ใช้แรงงาน ผู้ลูกจ้างพนักงานก็ใช้สิทธิ์ของม3 ม33สำนักของประกันสังคมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการที่ ทำให้เกิดความพร้อมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วที่บอกท่านบอกว่ามันสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยกับต่างชาติเรื่อง มาตรฐานสาธารณสุขมันยังไงครับ
ก็ต้องเข้าไปดู นะครับคำว่าความพร้อมคือไม่ใช่ความพร้อมในเรื่องของ การที่มีอุปกรณ์ ราคาแพงเท่านั้น แต่มันต้องเป็นการพร้อมในระบบทุกระบบ ระบบตั้งแต่เริ่มรับคนไข้ ใช่ไหมทางที่นี่เป็นที่ที่ เตรียมความพร้อมไว้สูงสุด ก็คือไม่ต้องมีการส่งต่อ ทุกอย่างรักษาเข้ามารักษาที่นี่ หายที่นี่ อาการหนักก็ มี ห้องฉุกเฉิน ห้อง ICU นะครับ มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต พร้อมสรรพนะครับ ยา เวชภัณฑ์ต่างๆ ก็มีความพร้อม แล้วก็มีการจัด ระบบความปลอดภัย นะครับคำว่ามาตรฐานสูงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะดูแลรักษาคนไข้ ความปลอดภัยของ เจ้าหน้าที่ของแพทย์พยาบาลนะครับ ที่ เวลาดูแลรักษาผู้ป่วยแล้วเนี่ย เราต้องทำความมั่นใจว่าเขาจะไม่ ได้รับเชื้อหรือว่าติดเชื้อเป็นอันตรายแก่ผู้รักษาพยาบาลนะครับ
แสดงว่าเรามีแล้วก็ส่วนนี้ไปก็จะทำให้โอกาสของคนทั่วไปเนี่ยจะไม่มีโอกาสในการเข้ารับการรักษา
ครับก็ที่นี่ก็เป็น อีกจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าเราดูว่า ในช่วงนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยหนักเนี่ย ลดลงมามาก ถ้าดูในPowerPoint บรรยายสรุปเนี่ย ตอนนี้ต่ำกว่าหลักพัน ซึ่งเราก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าอยู่ในระดับนี้เนี่ย ระบบการสาธารณสุขจะรองรับได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่เราก็หวังว่า ด้วยความร่วมมือของประชาชน ด้วยความตระหนักรู้ ในที่จะต่อสู้กับโควิดของประชาชน แล้วก็มีการ เพิ่มขึ้นของการ ให้วัคซีน ให้กับประชาชนทุกๆวันทุกๆวันวันละอย่างต่ำ 7-8 แสนคนเนี่ยนะครับ โอกาสที่ ผู้คนจะแพร่เชื้อรับเชื้อเนี่ยก็ลดน้อยลง ผู้ที่เคยเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างมากเช่นผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัว อื่นๆอีก 7-8 โรคเนี่ย ตอนนี้ได้รับวัคซีน เกินครึ่งแล้ว นะ